กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดี พี่ๆทุกคนซุมเจ้าอ่ะเมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรู้สึกว่า เสียงเกมแม่งโคตรดังเลยเมื่อวานแล้วมาวันนี้เสียงพูดจะดังอีกวะเนี่ย นะครับ โอเคนะอ่ะมาแล้วกันเดี๋ยวมาดูนะ ก่อนอื่นบอกก่อนนะครับกิจกรรมที่เอเจมเพิ่งจัดไปนะกิจกรรมที่เอเจมเพิ่งจัดไปคือคนดูเขารู้กันเนี่ย ก็คือมีหลายท่านนะครับมีพี่ๆซุมเจ้าหลายคนที่เข้ามาใหม่มาร่วมกิจกรรมใหม่และอาจจะยังไม่เข้าใจ นะครับมาร่วมกิจกรรมใหม่และอาจจะยังไม่เข้าใจนะบางคนนี่คือมั่วมาเลยคือแอดเจมให้ไปดูคลิปเพราะคำตอบเนี่ยมันอยู่ในคลิป แอดเจมก็พูดไปเรื่อยเลยนู่นนี่นั่นนะครับก็ไปจับคำตอบไปดูเอาเอง นะครับถึงเรียกว่าคนดูเขารู้กันต้องคนดูเท่านั้นไม่ใช่แบบตอบมามั่วแล้วโอ้กูหัวจะปวดอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้แล้วก็นะก็เฉลยก่อนละกันนะครับพระสงฆ์ที่แอดเจมอยากไปกราบนมัสการเนี่ยคือท่านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ดูนะครับแล้วก็ได้คำตอบด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะและรายชื่อเดี๋ยวบอกเลยเขาเป็นโคตรเยอะเลยวันนี้ <laughs> โอ้โห รับประกันว่าคือคีย์รายชื่อหารายชื่อกันหัวหมุนน่ะ นะระบบสุ่มแตกแน่นอน <laughs> แม่งโคตรเยอะ <laughs> นะครับให้เวลาเจมนิดนึงนะพอเยอะจริงๆนะครับแล้วดูก่อนว่าเดี๋ยว ไม่แน่ถ้าเกิดว่ามันเยอะมากเนี่ยเจมจะ อาจจะเพิ่มรางวัลให้อีกนิดหน่อยละกันนะครับอย่างน้อยๆก็เพิ่มโอกาสได้อีกสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้นะยังยึดกฎเดิมนะใครที่ได้แล้วในกิจกรรมก่อนเนี่ยไม่ได้นะกิจกรรมเนี้ยนะเพื่อจะให้เพื่อนๆพี่ๆท่านอื่นนะครับเขาได้มีโอกาสมาสุ่มแล้วมีโอกาสได้รับรางวัลด้วยเนาะเอาแบบนี้แล้วกันจะได้แฟร์ๆนะครับอ่ะเมื่อวานเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โหต้องบอกว่าหัวเสีย จริงนะ <laughs> ซื้อ free spin ไง เมื่อวานซื้อ free spin ไป2รอบแล้วรอบละ500บ้าบอคอหอยพอก ก็คือเกลือทั้ง2รอบนี่กูทำอะไรลงไปวะ <laughs> โอ้ไม่ไหวนะครับผมขอพักไว้ก่อนแล้วทันสำหรับสาวถ้ำไม่รักไอ้เจมแล้วอย่างนี้เหรอ โอ้บ้าบอจริงเชียวนะอ่ะ วันนี้ขอมาที่เกมมาจองเว2แล้วกันนะครับเอเจมเติมไปอีก1,000นะจากยอดเมื่อวานที่เหลือ562ก็เลยเติมไปอีก1,000ให้เป็น 1,500 บาทแล้วกันกะจะแก้แค้นคืนนะหน่อย นะครับแล้ววันเนี้ย ตัวเกมมันหน่วงเห็นอ้าวพูดไม่ทันขาดคำเลยเอาดิ เฮ้ย เอาดูนะ โอ้โห เรียบร้อยไหมเนี่ยเรียบร้อยไหมเนี่ย โอ้โหดูนะครับแล้วหน่วงรู้สึกว่า นะ ตอนนี้เว็บมีปัญหามั้งเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเจมไม่มีปัญหาโอ้ทำไงดีเนี่ยกูโอ้บ้าบอจริง สงสัยต้องได้รีใหม่วะแป๊บนะท่านผู้ชม พี่ๆเดี๋ยวลองดูฮะเดี๋ยวขอลอง refresh ใหม่นะ โอ้โห แป๊บแป๊บแป๊บ
嘿嘿，一品哦。
<coughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูใหม่ฮะ โอ้โหแม่งจะเข้าท่าไหมเนี่ยเอามา
东园一点
เริ่มปกติแล้วเหมือนเกมมันหน่วงๆจริงเห็นไหมเห็นไหม เอาเดี๋ยวขออนุญาตกดออโต้นะ จะได้รู้เรื่องเลยมาเที่ยวกดแล้วมันหน่วงๆแบบนี้ไม่ไหวฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันสำหรับเกมมาจองเว2นะฮะวันนี้จะเป็นยังไงจะกู้หน้ากู้ศักดิ์ศรีของไอเอสเจมคืนได้หรือเปล่านะสาวถ้ำทำเจ็บจริงเมื่อวาน นะครับสาวถ้ำทำเจ็บมาก <laughs> ขอยกย้ายแล้วกันว่าที่มาจองเวโอ้จริงๆเนี่ยวันนี้เล่นโอ้โหน่วงอีกแล้วน่วงแล้วพี่ๆซุมเจ้าเห็นไหม จริงๆวันนี้คือเล่นไปรอบสองรอบแล้วนะก็ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็หน่วงอย่างที่เห็นนะก็ทำใจอะทำอะไรไม่ได้นะครับก็หวังว่านะในการทำคลิปรอบนี้ให้มันบวกให้เห็น
五条，
เป็นบุญตาแค่นั้นเอง <laughs> ไม่ต้องอะไรมากมาย
东园一点
<laughs> มาครับผม มาดู
东园一点
พี่ๆนะครับถือซะว่าพูดแล้วกันนะกิจกรรมในแต่ละกิจกรรมเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยแอดเจมแจกอยู่แล้ว100 บาทผ่าน True Money นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเสียดายแล้วก็มีหลายท่านที่รู้สึกว่า มั่วมาลอกคำตอบกันมาถ้าถูกก็ดีไปอ่ะจริงๆนะ ถ้าไม่ถูกนี่ก็ผิดยกแผงครับบอกแค่นี้ จริงๆพยายามอย่าลอกกันบ้านกันนะทำตามกติกาเถอะนะไปดูคลิปเนี่ยอย่างดูคลิปเนี่ย แป๊บเดียวนะครับดูคลิปเนี่ยแป๊บเดียวแน่นอนไอ้เจมไม่ให้เสียเวลานานอยู่แล้วนะครับก็ขอแค่ในขอความร่วมมือนะครับถ้าพี่ๆอยากนะมีโอกาสสุ่มได้รับรางวัล100 บาททูเนี่ยนะก็ช่วยไอ้เจมนิดนึงนะครับ นั่นแหละและยิ่งถ้า YouTube ของไอ้เจมเนี่ยมันมียอด Subscribe ถึงตามที่ YouTube เขากำหนดนะครับ แอดเจมก็จะเปิดรับโฆษณาได้นะแล้วก็อาจจะมีสปอนเซอร์อะไรนะมันเป็นผลดีต่อแอดเจมเองและพวกพี่ๆซุมเจ้านะครับทำไมแอดเจมถึงพูดอย่างนั้นก็เพราะว่ารางวัลหรือ เขาเรียกอะไรค่าโฆษณาหรือจากสปอนเซอร์ใดๆก็ตามแต่นะครับแอดเจมจะแบ่งมาจัดกิจกรรมมาแจกรางวัลให้พวกพี่ๆนี่แหละพี่ๆก็จะมีโอกาสได้รับรางวัลกันเยอะขึ้น นั่นแหละถึงแบบช่วยกันหน่อยนะครับช่วยกันหน่อยนะแอดเจมไม่ใช่เป็นคนรวยไม่ได้มั่งมีอะไรมาแต่ไหนนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ เคยมีเคยหมดเคยอดมาแล้วเจ็บก็เยอะเจ็บมาเยอะผ่านมาเยอะ ขอให้ได้ปังกับเขาสักทีเถอะ <laughs> นะครับเห็นใจด้วยเห็นใจกันด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของเวลาอย่างที่เจมบอกนะครับคือท่านใดที่ตอบมาช้าช้าเนี่ย แอดเจมอยากจะบอกว่าเห็นใจคนที่เขาตอบมาถูกปฏิบัติตามกติกาทุกข้อนะครับพอกิจกรรมมารีบเล่นรีบไปดูคลิปรีบทำกิจกรรมให้มันได้ตามเวลาที่แอดเจมกำหนด ก็แค่นั้นเองนะครับแล้วถ้า late อย่างเงี้ยแล้วคุณมีรายชื่ออย่างเงี้ยเห็นใจคนที่เขารีบมาทำตามกติกาไหมล่ะนั่นแหละแอดเจมก็อยากให้มันแฟร์กับทุกคนนะครับไม่งั้นจะมีกติกาขึ้นมาทำไมถูกไหมนะครับนี่แหละเนาะอยากพูดให้เข้าใจกันนะครับไม่ต้องน้อยใจใครที่ยังไม่ได้นะกิจกรรมมีอีกเรื่อยๆแน่นอนแอดเจมไม่ไปไหนหรอกกิจกรรมเนี่ยมีมาจัดให้อีกเรื่อยๆแน่นอนนะเพียงแต่ติดตามกันให้ดี คอยดูกันให้ดีแล้วกันว่าแอดเจมจะโผล่มาตอนไหนนะครับผมแจ้งเตือนกันมาเลยแค่นั้นเองฮะ <laughs> โอ้โหแล้ววันนี้ขอให้หน่วงเนี่ยถ้าหน่วงแบบนี้ขอให้หน่วงแจกนะรุ่นหน่วงช้าด้วยแบบเห็นได้ชัดเห็นไหมเกมกระตุกแล้วหน่วงจริงฮะวันนี้ สาธุเถอะขอให้สมปรารถนา <laughs> ขอให้หน่วงแจกแล้วกัน <laughs> free spin ยังไม่เข้านะครับ free spin ยังไม่เข้านะจ๊ะพี่ๆวันนี้ ดูกันไปเรื่อยๆว่าจะมีโอกาสไหมนะครับสำหรับ free spin แต่ก็ถามว่าลุ้นไหมลุ้นอยู่แล้วแหละใครจะไม่ลุ้นล่ะเข้า free spin ก็ได้เปรียบอยู่แล้วถูกไหมฮะ อ่ะไปโอ้โหหน่วงจนน่าหงุดหงิดนะ วันนี้ทุนมาประมาณ 1,500 บาทโดยประมาณนะครับ แล้วก็ตอนนี้บวกเท่าไหร่บวกประมาณ200 300แล้ว200กว่าโดยประมาณนะ ไปเรื่อยๆฮะไม่เข้า free spin ก็ได้นะแต่ขอแตกนอกเรื่อยๆแตกนอกดอกใหญ่ๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย ขอกู้หน้าคืนเอาง่ายๆเฮ้ยมาสิจ๊ะเอามาเถิดนะกระไรแม่มาอ้าวโอ้เข้าสักทีอย่าเลยป้ายเป็นโพอย่าเลยป้ายเป็นโพแค่นั้นขอแค่นั้นเอ้โอ้ เลยป้ายครับผมเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย มาลงมาเรียบร้อยนั่นไงว่าแล้วเห็นห่างแดงๆเอาดิ <laughs> เอาเรื่องไปเตะเข้า free spin เป็นรอบแรกของเกมวันนี้เอาเรื่องมาดูกันครับผมจะทบต้นทบดอกของเมื่อวานไปได้หรือเปล่าจริงๆเนี่ยเมื่อวานเสียไปประมาณ คือซื้อ free spin ไป2รอบ500แต่มันได้กลับคืนมาประมาณ200กว่าบาทคิดว่าเสียค่าซื้อ free spin ไป700นะ วันนี้อย่างน้อยๆขอเอา700ของเมื่อวานคืนแล้วกัน วันนี้อย่างน้อยขอเอา700ของเมื่อวานคืนนะฮะ ขอเอา700คืนนะ โอ้แตกดีด้วยแตกดีด้วยนี่ฟรีแรกนะหรือว่ามันจะเข้าทางหรือว่าเขาเห็นใจ <laughs> หรือว่าเว็บเห็นใจวะ <laughs> เมื่อวานซื้อ free spin ไม่ถูกวันนี้แจกไอ้เจมมันหน่อยแล้วกันแบบนี้เลย <laughs> ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะแบบว่า วันไหนที่แบบกาแบบจากเกลือๆเงี้ยเล่นน้อยๆไงวันไหนที่แบบว่าเว็บมันจะแจกแล้วมันใส่มันเยอะๆเลย ไปหัวหมอกับเว็บซะแล้วอะเอเจมา <laughs> โอ้ไปครับผมตอนนี้บวกเท่าไหร่บวกประมาณ600โดยประมาณ600กว่า700นะถือว่ามาดีมากๆ ถือว่ามาดีมากๆนะเดี๋ยวเอเจหมดนี่นะบอกก่อนนะหมด free spin นี้เอเจขยับขึ้นเป็น bet 20 บาทเลยฮะไหนๆ รูปเกมมันมาแล้วแบบเนี้ย ไหนๆรูปเกมมันชี้ชัดมันมาแล้วฮะจะเสียเวลาไปใหญ่มันต้องดันให้สุดปอกแค่นั้นเองจะเสียเวลาไปใหญ่ฮะขอให้ดันแค่สุดปอกแค่นั้นเองแล้วถ้าเข้า free spin bet 20 บาทนี่เราประกันว่า 1,000 เนี่ยต้องมีให้เห็น ขอบวกสักเท่าไหร่ดีอ่ะ 2,000 ได้ไหมวันนี้ขอสัก 2,000 นะตอนนี้เขาบวกมา700แล้วครับพี่ๆจ๋า บวกประมาณ700แล้ว มานั่นแหละครับผมมาคน4คน6แล้วมันจะไม่มีต่ออ๋อบ้าบอ ไป ขออีก2หมูทูสวยงามและแถว3มีต่อเรียบร้อยเอาเรื่องไปเตะ72 บาทแล้ว1 2 3โอ้โหถ้าเตะมาแถวแรกเมื่อกี้เข้าซ้อน free spin อีกหนึ่งรอบนะจ๊ะสุนเจ้า แล้วก็หมุนสุดท้ายเกลือเรียบร้อยเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาเป็นเรื่องปกติ <laughs> ฟรีหมุนสุดท้ายแม่งชอบเกลือโอ้ อะก็ว่าไม่ถือว่าแย่มากเท่าไหร่นะเอ้าเมาส์กูเป็นไรเนี่ย <laughs> มันจะค้างมันจะอะไรทั้งหมดเลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรหน่วงเลยทำใจจริงๆฮะไหนๆก็ลูกเกมมันมาแล้วหน่วงแบบนี้เหมือนจะหน่วงแจกอะขออนุญาตเลยนะครับ หน่วงแบบนี้เหมือนจะหน่วงแจกไปทีละ10หมุนก็ได้ไป หน่วงแบบนี้เหมือนจะหน่วงแจกดอกใหญ่ๆขอมาสักทีแค่นั้นเองฮะไม่ต้องเยอะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเสียเวลาพูดมากเจ็บคอโบมาสวยงามและส่งสามยังไงก็เข้านะแบบเนี้ย เข้าอยู่แล้วนะครับ84 บาทแล้วขึ้นมา นี่ไงเราอีกหนึ่งดอกเอาดิ ขอช่ำๆตอนนี้บวกไปแล้วนะครับผมบวกประมาณ 1,500 บาทโดยประมาณเอ้ยไม่ใช่ดิบวกประมาณ1,000 เดียวเองเหรอ ขอเข้าฟรีได้ไหม เข้าฟรีอีกหนึ่งดอกเนี่ยมา อย่าลีลาเถอะขอเข้าฟรีแค่หนึ่งเดียวหนึ่งดอก โอ้โหตัววายเชื่อมันออกโคตรดีนะวันเนี้ย ฮะ อ่ะอย่างน้อยได้700ของเมื่อวานคืนแล้วที่แน่ๆตอนเนี้ย ได้700ของเมื่อวานคืนแล้วเรียบร้อย <laughs> ถ้าเอา700มาลบก็ได้กำไรประมาณ300นะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะ ไม่เสียเป็นดีฮะไม่เสียเป็นดี เอาจริงก็มีแววจะเข้าอีกสักครั้งเหมือนกันนะแต่นอกดีจัดวันนี้ ขอดันไปสู้นะขอญาตเลยฮะขอดันไปสู้เป็นรอบสุดท้ายแล้วกันไปที่เบ็ด30 บาทนะขอยัดกดมือและกดเทอร์โบถ้าเข้าคือเข้าแค่นั้นเองไม่ต้องรอนาน เกมแม่งโคตรหน่วงบรรลัยเลยครับ เรียบร้อยเห็นไหม โอ้โหขอหน่วงแจกที่เธอวะ ขอหน่วงอ่ะถ้าหน่วงขอหน่วงแจกนะ โอ้โหเฮ้ย มาหนึ่งดอกและ2 3สวยงามพระเป้จัดไปแล้ว72 บาทเอาดีต่อเนื่อง13 บาทและคูณ3ไม่มีตัวโตอีกโอ้โหมาเบียร์30ไหมเนี่ยขอหนักๆเถอะว่ะสักดอกไป ขอแค่ดอกเดียวให้อยู่แถว3มีตัวต่อไหมจ๊ะสวยงามพระแปดแถว2แปลงร่างเป็นวายมีตัวต่อไปอีกแถว3แปลงร่างวายมี1ดอกและโบมไปดี1 2 3เอาดิ ตอนนี้กำไรประมาณ1อุ้ย2 3สวยงามพระเป็ดโบมไปดี678 บาทเอาดิแล้ว2มีตัวต่อนะเนี่ยนี่ไงเรามาอีกหนึ่งโอ้โหน้อยจัดเว้ย เอาแต่ก็ยังดีฮะแต่ก็ยังดีฮะแตกแทบจะทุกไม้เลยอะ แทบจะทุกไม้เลยอย่าให้ขายหน้านี่ไงมาแล้วอีกหนึ่งดอกเอาดิ โอ้โหหรือจะแจกแค่นี้จริงๆนะ ได้กำไรอยู่ได้กำไร ไม่เยอะมากนะ
东园一点红。
ถ้านับเฉพาะวันนี้ก็กำไรประมาณ 1,000 บาท 1,200 โอ้ย มาได้150อยู่ มาแปลงร่างไว้แถว2โอ้
东园一点红。
ฟรีไม่เข้าเลยฮะไม่เข้าเลยแล้ว2ขอคอมโบอีกหนึ่งดอกสวยงามพระแปด300ดอกนี้ใหญ่ ไปอีก495และ มาอีก90 บาทได้ 1,000 แล้วโอ้ พอหยุดแค่นี้ ไม่ต้องล่ำลีล่ำไรไม่ต้องเยอะฮะไม่ต้องยืดเยื้อ <laughs> free spin ไม่เข้าไม่สนแล้ว มันได้แตกนอกมาเอา มาถ้าบวกวันนี้นับเฉพาะวันนี้นะกำไรประมาณ เท่าไหร่วันนี้ กำไรประมาณ 2,200 เอ้าโอเคครับผม นะ เดี๋ยวขอไปทำรายชื่อ <laughs> เยอะจัดใช้เวลาพอสมควรนะครับบอกเลยนะขอไปเคลียร์รายชื่อทำรายชื่อก่อนใช้เวลาพอสมควรนะโอเคสำหรับวันนี้เพียงพอเป็นเท่านี้ได้ของ700วันแล้วก็บวกกับไรนิดหน่อยไม่เป็นไรครับผมไม่ขาดทุนไปดีวันนี้โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวนะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม